ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ ร้านค้ารายย่อย และร้านอาหารครม.เห็นชอบสองมาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟูบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระ ร้านค้ารายย่อยและร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆก่อนใครในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องข่าวจริง Channel นะคะ มีข่าวสารมาฝากผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยและร้านอาหารนะคะครม.เห็นชอบนะคะสองมาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟูบรรเทานะคะ ความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารรายย่อยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศเลย ประชาชนทุกคนนะคะ ต่างได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจรายย่อย ร้านค้าและร้านอาหารต่างๆนะคะ ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ เพราะว่าต้องปฏิบัติตามนโยบายการลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะคะ จึงทำให้บางร้านค้าต้องปิดตัวลงชั่วคราว หรือหลายร้านจำเป็นจะต้องปิดกิจการลงไป เพราะแบกรับภาระไม่ไหวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าร้านหรือต้นทุนที่คงอยู่กับร้านค้าที่ไม่ได้กระจายสินค้าออกไปนะคะ จึงทำให้ครม.มีมาตรการเยียวยาให้กับผู้ประกอบการในส่วนนี้นะคะ สองมาตรการด้วยกันนะคะ มาตรการแรกนะคะ เป็นสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชน แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ โดยจะมีสองธนาคารนะคะ ที่ดูแลในส่วนนี้คือธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเพื่อประชาชนนะคะ จะปล่อยกู้รายละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เกณฑ์การผ่อนปรนนะคะ สินเชื่อตัวนี้นะคะ จะมีดอกเบี้ยที่ถูกคือราคา ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา สาม ปี และก็ปลอดการชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สินเชื่อตัวนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินและธกส.ได้เลยนะคะ ธนาคารเกษตรนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ มาตรการที่สอง เป็นพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ โดยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจขยายระยะเวลาการพักชำระหนี้ พักชำระหนี้เงินต้นให้แก่ลูกหนี้ตามความสมัครใจของลูกหนี้นะคะ ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อลดการชำระหนี้เป็นการชั่วคราวให้แก่ลูกหนี้ หรือนำเงินที่จะต้องนำไปชำระหนี้นะคะ ไปเป็นสภาพคล่องเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือนำไปประกอบธุรกิจนะคะ ในช่วงที่มีปัญหาเดือดร้อนในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังได้ออกพระราชบัญญัติกำหนดให้ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีก สอง มาตรการฟื้นฟูนะคะ คือ หนึ่ง สนับสนุนให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการ โดยสินเชื่อการฟื้นฟูนะคะ มีวงเงินอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยจะช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เข้าถึงสินเชื่อในอัตราที่เหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่มีสินเชื่ออยู่แล้วหรือยังไม่มีนะคะ ไปสมัครกันได้นะคะ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ในช่วง สอง ปีแรก เฉลี่ยไม่เกินร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดระยะเวลาของมาตรการนะคะ โดยรัฐบาลจะรับภาระดอกเบี้ยแทนผู้ประกอบการเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ แล้วก็มีการประกันสินเชื่อเพื่อลดความเสี่ยงทางเครดิตให้กับผู้ประกอบการธุรกิจด้วยค่ะ มาตรการที่สองนะคะ เป็นมาตรการการสนับสนุนรับโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้นะคะ หรือมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ในวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท โดยการช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการธุรกิจไม่ต้องรับภาระต้นทุนทางการเงินเป็นการชั่วคราวนะคะ แล้วก็มีโอกาสกลับมาทำธุรกิจโดยใช้หลักทรัพย์หลักประกันเดิมได้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงนะคะ โดยผู้ประกอบการธุรกิจสามารถยื่นขอโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้โดยมีสิทธิ์เช่าทรัพย์สินเพื่อประกอบธุรกิจต่อไปนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ซื้อทรัพย์สินนั้นคืนภายในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีนะคะ นับแต่วันโอนหรือระยะเวลาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดค่ะ ส่วนมาตรการด้านภาษีนะคะ รัฐบาลได้ออกมาตรการนะคะ เลื่อนเวลาการชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลออกไปนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักคือช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็ผู้จัดทำบัญชีนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะ ที่มีความรุนแรงแล้วก็ควบคุมไปทั่วประเทศนะคะ สนับสนุนการทำธุรกรรมทางภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ รวมถึงการลดความแออัดและความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า นะคะ ค่ะ หากผู้ประกอบการท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ที่จะใช้ประโยชน์จากมาตรการต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้ท่านติดต่อที่ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้นะคะ ท่านจะได้รับหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องตามที่กำหนดนะคะ ตามเงื่อนไขต่างๆนะคะ ไปติดต่อสอบถามกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องข่าวจริง Channel ขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับ